สวัสดีครับ ผมเภสัชกรคงเกียรติชาติรัญทรัพย์นะครับหรือว่าอาจารย์บีนะครับผู้ก่อตั้งสถาบันฝึกอบรม Beyond Training นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเรียนคอร์ส AdWords กับอาจารย์มิ้นนะครับก่อนมาเรียนเนี่ยผมรู้สึกว่า Marketing หรือการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ แต่รู้สึกว่าการเรียนรู้โลกออนไลน์หรือ online marketing มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเหลือเกิน แล้วก็ซับซ้อนปกติก็คือจ้างเอเจนซี่แล้วเราก็ใช้เงินแล้วก็โยนเงินมาให้เขาแล้วก็บอกเขาว่าทำไงก็ได้ให้เอายอดขายมาให้เราให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าการทำแบบนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ work เลย วันนี้ผมก็เลยจัดเวลาตัวเองนะครับเพื่อจะมาเรียนรู้เรื่อง Google AdWords กับอาจารย์มิ้นแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นอาจารย์ที่สอนได้ดีมากนะครับวันนี้ผมก็ได้เรียนรู้ทั้งว่าบริการของ Google มีอะไรบ้างนะครับอันไหนที่เหมาะกับสินค้าหรือบริการของผมนะครับผม สิ่งที่ได้กับตัวเองก็คือว่าการตลาดวันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเรามีเงินแล้วก็ทุ่มเงิน แล้วก็หวังจะได้ยอดขาย ในฐานะเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการเนี่ยคุณจะเรียนรู้ถึงเครื่องมือของ Google ในแต่ละตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Search ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง GDN ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Remarketing นะครับแล้วถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆ คุณอาจจะให้ทีมงานเป็นคนช่วยดูแล หรือเอาความรู้ตรงนี้เป็นการจ้างเอเจนซี่ว่าเม็ดเงินที่คุณหามาอย่างยากลำบากเนี่ยควรจะจ่ายหรือ spend ไปกับไหน เพื่อให้เกิดเขาเรียกว่า cost effectiveness หรือการ return on investment ได้สูงที่สุด ผมบอกได้เลยว่าแม้ว่าคุณจะใช้เอเจนซี่แต่คุณควรจะต้องมีความรู้เพื่อไปประกอบว่า แม้เขาเรียกว่าทันกับเอเจนซี่ครับว่าเอบริการแบบนี้ทำได้ บริการแบบนี้ทำไม่ได้ ควรจะหยอดเงินไปตรงไหนเพื่อให้เกิดผลกำไรสูงสุดนะครับผมก็เรียนเชิญว่าถ้าวันนี้คุณจะเสียเวลาทั้งทีเสียเงินทั้งทีเนี่ย ตัวคุณจะมาเองหรือคุณจะส่งทีมมา ผมแนะนำว่าให้คุณมาเรียนกับอาจารย์มิ้นเพราะว่าคำแนะนำแค่พอผ่าน มันเป็นการทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเวลาตัวคุณด้วยเสียเงินคุณด้วยนะครับมาเรียนกับตัวจริง มาเรียนกับคนที่รู้จริง มาเรียนกับคนที่มีประสบการณ์จริง ๆ ผมเชื่อมั่นว่าทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยก้าวอย่างเติบโตอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับผมแนะนำเลยครับ ขอบคุณมากครับ